สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้เก็บความฝันในคลิปที่ 3 ฝันในคืนวันโกนและวันพระ เป็นฝันของคนอื่นค่ะ นางแมนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ นางแมขอแจ้งข่าวคนฝันแม่น 411 และ 180 นะคะ ช่วงนี้ท่านยังไม่ได้ฝัน ท่านอาจจะกำลังยุ่งเกี่ยวกับการจัดงานมงคล แล้วท่านก็ฝากตัวเลขนำโชคจุดธูปที่แตกในวันงานมาฝากค่ะ ตัวเลข 762 แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่นางแมขอเพิ่มเติมจากฝันในคลิปที่ 2 ฝันว่าลูกชายโดนจระเข้กิน คนฝันเกิดวันที่ 18 เดือน 10 พ.ศ. 2539 เดี๋ยวเรามาดูความฝันในคลิปนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าน้องชายเอาบุหรี่วางไว้หน้ารถ แล้วก็เกิดไฟไหม้ที่คอนโซลหน้ารถ ทะเบียนของท่านคือ 572 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองถูกชนแล้วก็พังหมดทั้งคันเลย ทะเบียนรถของท่านที่ฝันถึง 6451 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าคุณแม่บอกให้ซื้อลอตเตอรี่ ให้ซื้อที่ทะเบียนรถนะ ในฝันท่านเห็นทะเบียนรถคือ 9892 แต่ว่าความจริงแล้วทะเบียนรถของท่านจริงๆ คือ 14670 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด แล้วก็จูงรถข้ามถนน เติมน้ำมัน เห็นผู้ชายจูงจักรยานตกลงน้ำ แล้วท่านก็สะดุ้งตื่น ทะเบียนรถของท่าน 3639 น้ำมันที่ใช้เติมมอเตอร์ไซค์คือ 91 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านมีหลายความฝัน ฝันจับกบใส่ถังกับเห็ดใส่ถังเยอะ แล้วฝันเห็นตัวเลข 973 493 แล้วท่านก็ยังฝันต่อว่ามีคนทักแชทมาถามว่า ถ้าฝันเห็นมังกรสามหัว จะแปลตัวเลขอะไร สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตำรวจจับ ท่านอายุ 23 ปี เกิดวันที่ 31 เดือน 12 พ.ศ. 2543 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนเอาหีบสมบัติมาให้ เป็นโฉนดที่ดินหลายใบ เงินสดและทอง แต่ว่าท่านไม่เอา เพราะว่าหีบสมบัติเป็นของคนที่ตายแล้ว ศพเน่าเปื่อยน่ากลัวมากเลย ท่านผู้ฝันเกิด พ.ศ. 2532 อายุ 33 ย่าง 34 ปี ท่านชอบตัวเลข 418 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่กับคนที่ขายลอตเตอรี่ แล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองจะซื้อเลขอะไร พอถึงเวลาออกรางวัล ท่านจึงหันไปถามชายหญิงคู่หนึ่ง เขาตอบว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 คือ 497 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 69 ในฝันท่านเสียใจมากเลย เพราะว่าลืมซื้อตัวเลข 79 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ากำลังจะไปทำบุญ แล้วเพื่อนชายก็ถอดกางเกงโป๊ให้ท่านเห็นเลย จากนั้นท่านก็ฝันต่อว่าได้จุดประทัด ได้จับลูกปิงปอง ได้ตัวเลขสีแดงคือ 908 และ 81 ฝันต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ รางวัลที่ท่านเห็นคือ 590 240 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนชำแหละเนื้อแพะให้ แพะตัวเท่าวัวเลย ซี่โครงชิ้นใหญ่มากๆ เอามาวางไว้ที่โต๊ะทำงานของท่าน โต๊ะทำงานเลขที่จริงๆ คือ 73 คนฝันชอบตัวเลข 39 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าคุณพ่ออ้วกออกมาเป็นเลือด น่ากลัวมากเลย คุณพ่ออายุ 53 ย่าง 54 ปี คนฝันอายุ 28 ย่าง 29 ปี ท่านชอบตัวเลข 767 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนตาย แล้วเขาเอาศพมาไว้ที่บ้านของท่าน แต่ว่าไม่มีโลงศพเลย ท่านเห็นคนมาที่บ้านเยอะมาก จึงรีบอาบน้ำ สักพักมีคนเอาพระมาให้ มีทั้งแหวนและพระอยู่ที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 8 คนฝันเกิดพ.ศ. 2520 อายุ 45 ย่าง 46 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าขับรถ ทะเบียนรถของท่านคือ 8097 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นพี่สาวคนหนึ่ง ท่านไปซื้อเสื้อผ้าด้วยกัน ท่านบอกเพิ่มเติมถ้าหากฝันถึงพี่คนนี้แล้ว ตัวเลขลอตเตอรี่จะออกเกี่ยวกับตัวของพี่ท่าน พี่เขาเกิดวันที่ 29 เดือน 9 พ.ศ. 2519 คนฝันอายุ 44 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้ชายฝันเห็นไก่งวงสี่ตัว แล้วท่านวิ่งจับได้สองตัว ตัวใหญ่มากเลย ท่านผู้ฝันไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวท่านนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขในรองเท้า 50 ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็เห็นเหรียญ 5 บาทอยู่ในรองเท้าเยอะมากๆ เลย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าเห็นตัวเลขลอยมาบนท้องฟ้าสวยมากเลย ตัวเลข 39 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงที่ไม่รู้จักเอาชุดนอนมาขายให้ชุดละ 50 บาท แล้วก็ยังมากินข้าวและมานอนที่บ้านของท่านด้วย อยู่ที่บ้านเลขที่ 98/1 คนฝันอายุ 40 ย่าง 41 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าไปที่บ้านเลขที่ 155 แล้วก็มีคนถามท่านปริศนาว่า หัวของท่านผมสีแดงเหรอ ท่านผู้ฝันงงๆ และบอกว่า 538 แล้วท่านก็ยังฝันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณแม่เกิด พ.ศ. 2477 เสียเมื่อวันที่ 16 เดือน 10 พ.ศ. 2559 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าโทรศัพท์หาย แล้วมีคนเอาไปขาย แต่ว่าเขาขายไม่ได้ เพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์ล็อก ท้ายโทรศัพท์ของท่านคือ 9945 ความจริงแล้วเลขล็อกหน้าจอของท่านคือ 615945 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตัวเองจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง และได้จุดธูปที่มีตัวเลข ตัวเลขธูปที่ท่านจุดได้คือ 608 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าลูกสาวที่อายุใกล้จะ 3 ขวบ หอบเนื้อสดสองก้อนใหญ่มาที่บ้าน บ้านเลขที่ 553/1 ฝันต่อมานะคะ เป็นความฝันของวันที่ 18 สมาชิกท่านผู้หญิงฝันเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 4 ถึง 5 เดือน บอกว่าลอตเตอรี่ตัวเลขนี้นะ 855 866 ฝันต่อมานะคะ เป็นฝันในวันที่ 18 และเป็นฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้หาบน้ำใสๆ หาบใส่ตุ่มเยอะมาก จำนวนสามตุ่ม น้ำเต็มหมดทั้งสามตุ่มเลย ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 25 เดือน 8 พ.ศ. 2514 ความฝันและตัวเลขที่นางแมนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ค่ะ นางแมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุขทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ